ว้าวสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับ เมืองเก่าเมืองแรกของ กรุงรียาดประเทศซาอุดิอาระเบียครับ มาเจอดาราประจำรียาดนะครับ <laughs> พี่ลำไยมาอยู่นี่เท่าไหร่แล้วครับกี่ปีแล้วครับ
ดาราประจำริยา เอามาอยู่นี่ปีสี่ศูนย์
ป้าเจ็ดสิบกว่าปีโอ้ยไม่ใช่พูดผิด
เฮ้ย
<laughs> สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เกือบสามสิบปีครับ
สี่ศูนย์
นะครับดาดาราซาอุมาพบกับดาราไทยครับโอ้โห
ตอนอ่ะค่ะตอนนี้อายุหกสิบเก้าค่ะ
ป้าด
อายุหกสิบเจ็ดค่ะ
อ่าหกสิบเจ็ดเลยนะ
ป้าด นี่อายุ ไล่เรียกกันเลยนะครับนี่
นี่หกสิบเจ็ดเหรอเนี่ยเห็นไหมยังยังพิงพราวเลยไหม
ไม่ได้เลยเนี่ย
เออเห็นไหมเนี่ยอันนี้ดารารุ่นเด็ก
นี่นะครับวันนี้เราจะไป เมืองเก่านะครับ
ชื่อเมืองอะไรนะ
ดารายาค่ะ
ดารายา
ที่อาร์ตินา
นี่ตรงนี้เลย
นี่ครับเรามากับ
ร้านขายของที่ระลึกของที่โด่งดังมากของ ผู้หญิงของ
อันนี้คือภริยาท่านทูตนะครับ
อุ้มไปเลย ออฟจีน่า เราจะมีอีกที่หนึ่งที่ใกล้ๆกับ
ใช่
Diplomatic Quarter มันจะมีร้านชื่อเดียวกันออฟจีน่า
บรรยากาศสวยมากๆครับแต่ราคาก็ค่อนข้างแรงมากๆ
อันนั้นอยู่ในเวีย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เราจะเดินเข้าไปด้านใน อันนี้พระแสงเป็นปืน นะครับผม สวยงดงามครับ เรีย รี ลิซ่า ฮาร์ดมา ว้าวว้าวไปแล้วนะครับ
โอ้โห
ถ่ายได้เลยค่ะ
สวยครับ หนึ่งสอง โอเคครับรูปครับหนึ่งสองสวยมากเหมือนรูปแม่ติดอยู่ที่กำแพงที่นี่เลยครับ
มาสิไปสิ
เนี่ยดูอัดวิดีโอไว้ให้
ไปสิเธอไปสิ
นี่นะครับวันนี้ วันนี้
อุ้ย
อาทุกคน
นี่เดี๋ยวไปถ่ายพี่ก็เต้นได้เลยนะ พี่ก็เต้น จะถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
ปาร์ด้านไหนกันโอ้ยเขากำลังถ่ายไอ้นี่กันอยู่
เออไปดูเขาเต้นกันเถอะ
เออ
ถ่ายรูปได้
ไปไปไป
ไป
ไปเราอยากดู เข้าไปดู
วันนี้ วันนี้รายการคุณแม่อ้วนรีเทิร์นสัญจรเรามาที่ซาอุแล้ว คุณแม่
ซาอุดีอาระเบีย
บรรยากาศดีมาก โอ้โหทุกคนอลังการ อันนี้
เขามีคนดูด้วย
อ๋อเขาถ่ายหนังอยู่เนาะ
นะ
เขาถ่ายหนังอยู่แม่ อ้าวบรรยากาศ โอ้เขาเขาถ่ายหนังครั้งแรกเลยที่เราได้เห็น
อ๋อกล้องถ่ายหนัง
อ๋อ Movie Thailand ไป
ทำคลิปเลย
เออห้าหยุดก่อน เมื่อมาทันเขาถ่ายภาพยนตร์นะครับ นี่นะครับอันนี้คือกองถ่าย นะครับปึ๊บ สอง
สวยจังเลยเธอ ชื่นใจมากๆเลยอันนี้เป็นเมืองโบราณเลยนะที่อ่าทางอ่า อ่าทางการของซาอุดีอาระเบียเนี่ย กำลัง renovate นะคะแล้วอย่างกำพงกำแพงอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนกำแพงใหม่นะ แต่ว่าเมืองโบราณตรงนั้นเขาก็ยังเก็บไว้อยู่นะบางส่วนเลยนะคะ เราไลฟ์สดสิ
สวยมากครับทุกคน โอ้
โอ้สัญญาณมีไหม สัญญาณไม่ม
สัญีญาณมันช้ามากแม่มันต้องอัดเป็นวิดีโอ
อุ้ยตรงนี้ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้เลยครับ
สลามมาลาโก อุ้ยพีท
สวยมากแม่
พีทต้องตรงนี้พีท ต้องตรงนี้แล้วถ่ายเสยขึ้นไปอ่ะ
อ้าวได้เลยครับ หนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอ้โหทุกคนครับอันนี้เป็นเมืองเก่านะครับเขากำลัง นะครับบูรณะนะครับ เมืองโบราณครับสวยมากๆครับ
ชื่อเมืองอะไรนะคะ เดริยา
เดีย
เออจริงๆ
ว้าสวยมากๆครับ
คนก็จะมองว่าเราเป็นจีนนะ
ใช่ใช่
ใช่โอ้โฮ
ทรี
สวยมากครับทุกคน
ทรี
วันนี้คนมีบุญจริงนะเนี่ย
โอ้
โอ้โฮสวยมากครับ เป็นเมือง โอ้ในนี้เย็นมาก
เห็นไหม
สวยมากครับ แม่ยืนตรงนี้เขาเลย อาแม่หันมาหนึ่งสอง เออ สวยมากครับ อืม Beautiful Thailand ครับเออ เราอัดวิดีโอไว้ นี่นะครับเป็น แต่ละปีแต่ละปีนะครับของ รียาดนะครับ
นะคะทุกคน
แม่นั่งเลยครับ โอ้สวยมาก อันนี้เป็นการนะครับ ว้าวสุดยอดมากครับ เนี่ยครับเมือง สวยมากๆ
يعني
อันนี้จะเป็นวัฒนธรรมตั้งแต่แรก ๆ นะครับ เมืองแรกของรียาดนะครับ จะบ่งบอกเรื่องราวนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น